อ้าวควรจะพาไป สร้างกลุ่มนะคะ กลุ่มไลน์นะคะ ทุกคนเนี่ย กดเข้าไลน์แล้วก็ มาที่หน้าหลักซ้ายมือสุดนะคะ ทุกคนจิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ ใครที่มีกลุ่มอยู่แล้วนะคะ ที่เนี่ยทุกคนกดเข้าไปที่กลุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ย ตรงตรงกลางนี่นะจิ้มเข้าไปเลยค่ะ อ่าก็จะพามาหน้านี้ สร้างกลุ่มก็จะขึ้นมาให้เลยทุกคนนะ เราก็จิ้มไปสร้างกลุ่มเลยค่ะทุกคน นี่นะคะอ่าเขาจะให้เลือก เพื่อนคนหนึ่งนะ เราก็เลือกเพื่อนหรือว่าใครมีสองลายก็เลือกตัวเองก็ได้นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวครูวันหาหาเพื่อนก่อน อ่าสมมติว่าควรเอาเอาหลานเข้าก่อนแล้วกันนะคะเพราะถ้าเราไม่มีเชิญใครเข้าอ่ะ เราจะ สร้างกลุ่มไม่ได้นะคะทุกคนเราต้อง เชิญ อ่าจิ้มไปค่ะทุกคนอ่ะควรลืม จิ้มไปนะคะทุกคน แล้วก็กดไปต่อค่ะทุกคนข้างบนสุดอ่ะ นี่เขาก็ ตรงสร้างนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเพิ่งกด <laughs> เรากดไปที่ชื่อกลุ่มก่อน ตั้งชื่อได้เลยค่ะทุกคน กลุ่มอ่ะควรตั้งชื่อนะคะกลุ่ม กลุ่มพารวยค่ะทุกคนควรมีอะไรก็ต้องรวยไว้ก่อน อ่าเห็นไหมทุกคน เสร็จแล้วก็ ใส่รูปนะคะทุกคนจิ้มไปที่ วงกลมๆนะคะทุกคน นี่ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ไปเลือกรูป เรา เนี่ย เลือกที่เขาให้มาก็ได้หรือว่าจะเลือกที่ เนี่ยเขียนว่าเลือกที่แกลเลอรี่เราก็ได้นะคะทุกคน ตัวนี้มันไม่ค่อยเออ ปากกาไม่ค่อยจะเป็นใจเลยทุกคนเออเราเลื่อนออกไปก่อน เนี่ยตัวเลือกรูปนี่ค่ะทุกคน เนี่ยจิ้มเข้าไปเลยค่ะทุกคน อ่าอันนี้พาไปเลือก ในแกลเลอรี่เรานะคะทุกคนกลุ่มพารวยอันอ่า เลือกใครใครเลือกได้แล้วก็จิ้มเลยนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวควรลอง เอาไหนดี รูปภาพควรจะเยอะมากเลย อ่า ลองเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ อ่า กดต่อไปนะคะทุกคนสมมติว่าเราเลือกได้แล้ว เสร็จสิ้นค่ะทุกคน กดเสร็จสิ้นเห็นไหมมันจะมาขึ้นตรง หน้าเราเลยทุกคนเลือกเสร็จแล้วก็ เรียบร้อยค่ะทุกคนมีชื่อกลุ่มแล้วก็มีรูปภาพนะคะทุกคน ก็กดสร้างได้เลยค่ะทุกคน อ่า เรียบร้อยค่ะทุกคนเห็นไหมกลุ่มเราก็ยังอยู่นี่ เป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้ว เราจะเชิญ เพื่อนๆ หรือว่าทีมงาน dealer เราเข้ามา ได้หมดเลยนะทุกคนกดแชทเลยค่ะ อ่า เห็นไหมแล้วเราก็กดสติกเกอร์ขึ้นไปสักหน่อย อ่า ให้รู้ว่าเรา ทำกลุ่มเนี้ยเราจะได้หาเจอง่ายนะคะทุกคน เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูกลุ่มดิ เนี่ย แล้วทีนี้ เออ เดี๋ยวครูวันจะมาสอนว่าจัดลำดับการกลุ่ม เข้าง่ายๆ อ่า นี่เจอแล้วทุกคนเห็นไหมกลุ่มพารวยเนี่ยทุกคน เห็นไหมก็มาอยู่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แค่นี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ